งานแบบเข้ารูปไปสวยนะครับ หนังสีดำเย็บด้ายแดงตรงกลางเป็นหนัง 5D นะครับ พร้อมกับพรมปูพื้น 5D หนังสีดำเย็บด้ายดำนะครับ โอเคนี่นะครับ งานแบบเข้ารูปไปสวยนะครับ กระเป๋าด้านหลังมีสองข้างนะฮะใส่ของ ครับหนังสีดำ เย็บด้ายแดงสวยนะครับจากร้าน dbnshop นะครับ ลูกค้าชอบลวดลายแบบนี้นะฮะ ครับ แผงประตูมีหุ้มด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปูพื้นด้วยนะฮะปูพื้น 5D ชิ้นเดียวทั้งคันนะครับไม่ได้แยกชิ้นนะครับ ชิ้นเดียวคุมไปเลยนะฮะ นิสสันนาวาร่า โอเคตัวใหม่นะครับ